เอาละฮะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับ Big Win Slot กันอีกครั้งหนึ่งฮะเรามาเล่นกับเกมนี้เลยนะคุณผู้ชมเกมนี้มีชื่อว่า Ashamigo นะคุณผู้ชมมันเกมโปรดของผมเหมือนกันนะหนึ่งเกม มาวันนี้ผมเอาทุนมาน้อยหน่อยนะคุณผู้ชมเอามาแค่อุ้ยแต่มันเป็นสูงสุดได้ สองพัน เลยวะ ผมเอามาแค่ สิบเค นะคุณผู้ชม มาเล่นเป็นร้อยกันอ่ะโอเคครับเราจะพวกความมาถึงไม่แนะนำไปเล่นตามนะคุณผู้ชม เกมนี้ scatter สามตัวนะเป็นเกมคล้ายๆแบบคล้ายๆแบบ re-spin อะถ้าเกิดมีตัวจ่ายนะ มาให้เพื่อน หัวใจมา หัวใจจะกลายเป็นวายนี่เดี๋ยวเฮ้ยจะทำได้ลุ้นว่ะได้ลุ้น free game อ่ะ scatter ลงมาเถอะ จบจบไปนั่นไงไอ้เหี้ยมาไวว่ะคุณผู้ชม โอ้ย ทำไมไม่เล่น bet ห้าร้อยวะคิดอยู่ในใจเหมือนกันนะว่าอยากเล่น bet ห้าร้อยเหมือนกัน มาสิบหมุนไปครับ มันจะรี free spin นะอย่างงี้อ่าเห็นปะพอมันจ่ายปุ๊บก็จะรี แต่มันไม่จ่ายอันนี้ stack ตัวคูณเอาไว้ด้วยนะมี วาย อยู่ข้างบน โอเคได้ใช้อยู่ ต้องมีตัวกรอบทองเยอะๆอ่ะคุณผู้ชมมันถึงจะค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะ น่าจะไม่ได้อะไรละ เพราะ วาย มันไม่พอเห็นไหม มี วาย ไม่ได้ใช้ด้วยนะโอ้แต่ว่าสีทองเยอะอะ ผมยังไม่เคยได้ตัวแพงสุดของเกมนี้เลยนะ เหมือนไม้นี้จะไม่ยอมจ่ายคุณผู้ชม เย้ก็ตามสูตรเขาแหละคุณผู้ชมเข้าเร็วไม่จ่าย อ่ะเป็นกรอบทอง ไม่มีตัวแล้วแหละ อ๋อยังได้อยู่ ใบโพ แต่ไม่มีกรอบทองอ่ะมันก็ไม่ไหลต่อนะแบบนี้ เห็นไหม อ่ะอย่างน้อยเราก็กลับมาอยู่ใน ในเส้นทางของเรานะที่เรามานะคุณผู้ชมจะกลับมาอยู่ได้ที่เดิม ไปต่อครับ ปั่นไปเรื่อยกว่าจะได้กำไรอะไรของเราเกมนี้มันมีสิทธิ์แตกนอกได้ด้วยนะถ้ามันแบบไหลตัวคูณดีๆนี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เออ ขอกรอบทองขึ้นมาหน่อย ไม่มากรอบทองไม่มาก็คือจบคุณผู้ชมแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรยาก อ้าวอันนี้ได้ไปต่อวะ โอเคสีทองทองว่าไงเพื่อน ไม่มาดีกว่า ได้ re-spin อีกรอบนึง อู้นี่ไงสามตัว นี่แหละแบบนี้คือการันตีว่ายังไงก็ไปต่ออุ้ยแล้วมันเป็นหมวกปะมันได้หมวกปะ ไม่ได้หมวกอุ้ยมันต้องห้าตัว เออ ยาวไปไหลไปอุ้ยเสียดาย โอเคครับมาเราได้ พอไหมอะพออยู่ โอเคเป็นวายสองตัวข้างบนแถวบนเหมือนเดิม นี้ก็โอเคนะแบบนี้ดีอยู่ ถ้าเป็นกรอบทองด้วยจะดีมาก โอ้ยมันไปอยู่ตรงนู้นลงตรงนี้สีทอง ไม่มาเลยแล้วกัน อ่ะเราก็มาลุ้นต่อทีนี้ว่าเราจะได้ไหมไม่ได้ต่อนะแต่กำไรนะคุณผู้ชมกำไรมา สามพัน นะ สามพัน กว่าๆถือว่าโอเคอยู่จังหวะนี้ โอเค สามพันห้าร้อยแปดสิบ ลงเปล่า ไม่ลง อืม โอเคเป็น Y สองตัวนะคุณผู้ชม การันตี Y สองตัว แถวบนลงมาพอหรือเปล่า โอเคพอครับ ได้ Y เพิ่มหนึ่งตัว มีโอกาสรีสปิน โอเคเป็นสองตัว อุ้ยแต่มันอยู่ห่างไกลกันไปหน่อยนะ ถ้ามันอยู่ห่างไกลกันมันจะมีโอกาสที่จะไม่ได้ใช้นะ นี่ไงเห็นไหม โอเคเป็น Y สองตัวครับ มามาไหลไป อืม ก็ยังไม่ได้ใช้เหมือนเดิมเลยคุณผู้ชม อืม อู้ที่นั่งเงียบนี่คือลุ้นอยู่นะ ไม่ใช่ว่าอันนี้นะ ลุ้นอยู่นะ ว่าแบบมันจะไปต่อแบบเต็มกระดานหรือเปล่า แต่มันไม่เต็มอ่ะ แต่มันก็ได้กำไรแหละ ได้กำไรไม่เยอะเท่าไหร่วะคุณผู้ชม ปรับเบ็ดเลย เบ็ดห้าร้อยต้องเข้า มันจะสมชื่อกับบิ๊กวินซะหน่อย ไหลไป ไม่ไหลว่ะ อู้ผมรอลุ้นว่ามันจะเต็มกราฟเมื่อไหร่นะ เนี่ยมันแบบ มันอยากเต็มอ่ะ มันหมั่นเคี้ยวอ่ะ คุณผู้ชมดูดิ มันหมั่นเคี้ยวมากเลยนะ เต็มกราฟให้หน่อยเพื่อน เออ ผูกกราฟไม่สวยละแบบนี้ กำไรว่ะ อุ้ยกำไรมาดีนะ อุ้ยไหลต่อ เอาว่ะ โอ้ยแบบนี้ หวานเจี๊ยบผมพูดเลยหวานเจี๊ยบ เอาว่ะคูณสิบสอง แล้วยังไหลอยู่วายสี่ตัวแบบนี้เอ้ยสามตัวแบบนี้สวยงามมากแต่ขอตกกรอบทองก่อนโอ้ scatter scatter ว่าจะได้ ตุบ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  ไม่ลงครับคุณผู้ชมแต่ได้กำไรมา เยอะมากๆเยอะจริงๆ โอ้ ยี่สิบหก เค เพียงพอครับผมพูดเลยเพียงพอทุนมา สิบ เค เองเราได้กำไรไป ยี่สิบ เค นะ ยี่สิบสี่ เค ถือว่าคุ้มมากเลยนะคุณผู้ชม โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดการลงคลิปนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ